สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ อึ้งทั้งวงการ พระเอกร้องเพลงได้นอกใจแฟนคลิปลับหลุดแรงมาก ล่าสุดเพจดังอย่างมาดามเมาส์ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาว่า มึงมีคนทักมาพร้อมส่งภาพกล้องหน้ารถ และคลิปเสียงของพระเอกท่านหนึ่ง ที่ร้องเพลงได้ แอบนอกใจแฟนที่แบ๊วแบ๊วเรียบร้อยเรียบร้อยมาให้ดูกรูอึ้งเลยค่ะ เหลือจะเชื่อ และคอมเมนต์ที่ว่า มึงแรงมากนะ อีดาราชายที่ร้องเพลงได้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะทำแฟนดาราชีก็น่ารักนะ ไม่เคยมีข่าวนอกใจกัน แต่วันนี้พอดูคลิปและได้ฟังกูอึ้ง คือเจ้าของเรื่องเป็นพี่ของเพื่อนของเพื่อน และของเพื่อนอีกทีหนึ่งมาดาม ตื่นมาตกใจมากค่ะ เห็นกับตาแต่เช้า เป็นดาราที่ร้องเพลงได้หรือเป็นนักร้องจากการประกวดที่เป็นดาราดีล่ะ อุ๊ย